บางครั้งข้อมูลอาจดูไม่เป็นระเบียบและซับซ้อน แต่ Zendesk จะช่วยให้คุณเข้าใจทุกอย่างได้อย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือการรายงานและวิเคราะห์สถิติที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ ตั้งแต่วันแรกคุณจะมีแดชบอร์ดสำเร็จรูปที่ใช้ติดตามและวัดผลได้ในทุกช่องทางตามมาตรฐานของธุรกิจ เช่น ระยะเวลาในการตอบกลับ เวลาในการแก้ปัญหา และการให้คะแนนความพึงพอใจของลูกค้า นอกจากนี้ยังแสดงรายละเอียดปริมาณงานของทีมคุณได้อีกด้วย อย่างเช่น ช่วงเวลาใดของวันเป็นช่วงที่ยุ่งที่สุด AnswerBot จัดการกับปัญหาได้กี่เรื่อง หรือมีคนกำลังรอเจ้าหน้าที่อยู่ตอนนี้กี่คน หากคุณต้องการเสริมประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก Zendesk จะช่วยคุณสร้างแดชบอร์ดที่กำหนดเอง และเจาะลึกข้อมูลปัญหาการบริการ หรือค้นหารูปแบบความต้องการของลูกค้า มากไปกว่านั้น คุณยังสามารถเจาะลึกข้อมูลลงไปถึงผลการทำงานในแต่ละสาขาที่อยู่ไกลออกไป อย่างเช่น สาขาใดสามารถรักษาคะแนน ซี แซท ได้ดีที่สุด และคว้าอันดับหนึ่งไปครอง โดยคุณสามารถแต่งตั้งให้พวกเขาไปสอนทีมหรือสาขาอื่นๆ ถึงเคล็ดลับในการสนับสนุนลูกค้าได้ เพราะข้อมูลจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อสามารถดำเนินการได้กับทั้งทีมของคุณ เราจึงทำให้มันง่ายในการแชร์รายงานของคุณกับผู้อื่น โดยคุณสามารถกำหนดให้แชร์ในเวลาเดียวกันทุกวัน ทุกสัปดาห์ หรือทุกเดือนได้ เพราะเมื่อคุณมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีที่สุดให้กับธุรกิจของคุณ มองหา Zendesk นึกถึง Demeter ICT ผู้ให้บริการ Zendesk ในประเทศไทย และเอเชียแปซิฟิกอย่างเป็นทางการ